สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อนๆทุกท่านครับผู้สาวผู้บ่าวทั้งหลายวันนี้นายหัวมหาชัยครับผมจะพาท่านมาชมริบบิ้นชาลีครับริบบิ้นชาลีสีทองแล้วก็ริบบิ้นชาลีด่างชมพูครับวันนี้ความเหมือนที่แตกต่างครับเห็นไหมฮะริบบิ้นชาลีด่างชมพูนั้นเป็นสองสีก็เลยทีเดียวพี่น้องทำไมไม่ได้เป็นสองสีวันนี้นายหัวจะมาแจ้งให้ฟังครับการที่ริบบิ้นชาลีนะครับเราเลี้ยงริบบิ้นชาลีนั้นริบบิ้นชาลีเขาชอบแดดครับแล้วก็ไม่ชอบน้ำเยอะนะฮะเราต้องดูแลเขาอย่างไรครับวันนี้มาฟังกันเข้ามาใกล้ๆครับจะใกล้ถึงไหนล่ะในหัวฉันอยู่ก็อยู่ในมือถือของฉันอยู่ <laughs> เอ้าตามนั้นเลยครับผมนะริบบิ้นชาลีนะฮะเรามีทั้งสีทองแล้วก็สีชมพูนะความสวยความงามก็แตกต่างกันครับนี่ฮะริบบิ้นชาลีนะถ้าเขาอยู่กลางแดดเปรี้ยงๆนะฮะหรือว่าเอาไว้กลางแดดเนี่ยเขาชอบมากครับผมนะเขาชอบมากและที่สำคัญครับการระบายน้ำนี่ต้องระบายให้ดีนะดูด้วยครับวัสดุที่เราใส่นะต้องเป็นที่ระบายน้ำได้ไวครับผมเหมือนของผมเนี่ยดินผมทำเองนะครับส่วนใหญ่จะใส่อะไรบ้างครับ ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ดินเจ็ดสูงร้อยนะครับเป็นดินที่ประเภท อะไรนะ <laughs> ดินเพาะชำครับผมนะเป็นดินเพาะชำนี่ฮะให้ดูเลยฮะความสวยความงามเป็นอย่างไรครับนี่เห็นไหมครับนี่เพิ่งโดนแดดไม่เท่าไหร่นะครับโดนแดดไม่เท่าไหร่นะความเป็นสีชมพูเขาก็น้อยลงครับผมแต่ถ้าหากว่าโดนแดดเยอะนะครับความเป็นสีชมพูนั้นเยอะตามไปด้วยทีเดียวครับผมนี่ฮะกระถางหกนิ้วแบบนี้ครับผมนะในราคาจากปกติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราไม่ขายครับวันนี้เราขายแค่เก้าสิบเก้าบาทครับนี่ให้ดูต้นนี้อีกหนึ่งกระถางครับผมนี่เป็นกระถางห้านิ้วนะราคาเดียวกันเลยครับผมเก้าสิบเก้าบาทฮะนี่เป็นสีชมพูกำลังฟูได้สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับพอเขาฟูนะเขาจะระยะลงมาเลยครับเราจะเอาไปแขวนก็ได้วางพื้นก็ได้นะครับแต่ที่พื้นเนี่ยแนะนำว่าดูให้เขาโป่งๆหน่อยนะระบายน้ำได้ดีนะยิ่งระบายน้ำได้ดีเท่าไหร่ครับเขาจะสวยเท่านั้นครับผมนะแต่ถ้าหากว่าน้ำเยอะเกินไปนะครับเขาจะเขาเรียกอะไรนะเหี่ยวเฉาตายไปได้นะฮะเนื่องจากน้ำเยอะนะทำให้รากเน่าโคนเน่าได้ครับผมมิฉะนั้นครับไม้ชนิดนี้เขาไม่ชอบน้ำเยอะครับยกเว้นเนี่ยสีนี้ไม่เป็นไรครับริบบิ้นชาลีสีทองครับผมสีทองนะแต่เขาไม่ได้ออกทองสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ายังไม่ได้โดนแดดนะฮะโดนแดดเยอะๆนี่เขาจะเป็นสีทองเลยทีเดียวพี่น้องการที่เราต้องดูนะครับดูเรื่องหนอนนะฮะหนอนนี่เป็นศัตรูตัวร้ายนะหายาฆ่าหนอนมานะครับหรือว่าน้ำส้มฟันไม้อะไรก็แล้วแต่ครับมาฉีดนะอาทิตย์ละครั้งนะครับเพื่อไล่หนอนไปครับอย่าให้เขามากินใบของเรานะเนื่องจากว่าริบบิ้นชาลีเนี่ยเป็นไม้โชว์ใบนะฮะแล้วที่จริงเนี่ยมันแพงแพงแพงมากเลยครับผมนะแต่เรามาขายให้ในราคาถูกนะครับในราคา ร้อยไม่ขายครับในราคาเก้าสิบเก้าบาทครับนี่ฮะสวยไหมครับแบบนี้ครับกำลังฟูเต็มกระถางเลยนะยกดูนายหัวยกดูนี่เบาๆแบบนี้ดีมากครับเนื่องจากว่าอะไรครับน้ำไม่เยอะน้ำไม่เยอะนะเราให้น้ำเนี่ยอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับวางกลางแดดกลางแจ้งได้เลยพี่น้องแต่ถ้าหากว่าเขาอยู่ในร่มเขาจะไม่ออกชมพูเท่าไหร่นะให้โดนแสงเยอะๆแบบเนี้ยเขาชอบนะครับสำหรับริบบิ้นชาลีด่างชมพูนะครับผมยิ่งโดนแดดยิ่งออกชมพูนี่ฮะ แบบกับแบบตะกร้าสานแบบนี้นะในราคาห้าสิบเก้าบาทครับเป็นตะกร้าสานสวยครับเราไปแขวนตรงไหนก็ได้ครับผมนะรั้วบ้านชายคาบ้านหน้าต่างบ้านเรือนบ้านแหมนี่ฮะดอกไม้ยังร่วงมาใส่เลยครับผมนะเราต้องเก็บ นี่แขวนแบบนี้ครับผมได้หมดวางที่ต้นไม้แบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ดูนะอย่าให้ใบไม้หรือดอกไม้ร่วงใส่นะจะทำให้น้องเสียทรงได้นะครับผมการให้น้ำนะครับให้น้ำทางข้างนะครับผมเราอย่าไปจี้ตรงกลางนะถ้าจี้ตรงกลางเนี่ยมันจะแหวกกลางพอแหวกกลางเนี่ยจะทำให้ไม้เราทรงไม่สวยสวยไหมครับต้นนี้ครับหางปลากัดนะเป็นไซส์แม่พันธุ์ของนายหัวตัดมาบ่อยมากเอ้าดูริบบิ้นกันต่อครับผมแหมไปนอกเรื่องอีกแล้วนายหัวดูครับของสวยๆงามๆแบบนี้นะฮะเราก็เลยเอามาขวากนะใครต้องการริบบิ้นชาลีด่างชมพูหรือสีทองนะครับโทรตามเบอร์นี้ได้เลยครับผม ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมการวางนี่ก็มีส่วนนะถ้าวางบนพื้นปูนแบบนี้ต้องหาอะไรมาลองนะเนื่องจากว่าการระบายน้ำในพื้นปูนเนี่ยจะระบายได้ยากหน่อยนะครับเราต้องหาอะไรมาลองเพื่อที่จะให้น้ำนั้นระบายดีนะครับถ้าน้ำระบายไม่ดีเหมือนที่บอกครับผมรากเน่าโคนเน่าได้ครับ